รัฐบาลออกมาชี้แจงแล้วนะครับ เรื่องข่าวการยกเลิกเงินดิจิทัลเฟสสามจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน กับข่าวสตางค์มีเดียวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ล่าสุดเนี่ยนายกหญิงของเรานะครับ คุณแพทองธารชินวัตรนะครับ ได้ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับ ในเรื่องของการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามนะครับ ให้กับเด็กที่เอาเยาวชนที่มีอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการทบทวนออกไปก่อนนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะยกเลิกโครงการแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องหาวิธีกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้ผลมากที่สุดนะครับ อีกทั้งยังมีเรื่องของกำแพงภาษีจากทั่วโลกนะครับ ปัจจัยต่างๆที่จะทำให้ต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติม ซึ่งรัฐบาลจะพยายามผลักดันทุกมุมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ข่าวที่มีการยกเลิกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ไม่ใช่ความจริงนะครับเพียงแค่ทบทวนไปก่อน ยังไม่ได้ยกเลิกตอบเคลียร์ชัดนะ ส่วนใครที่อยู่เฟสสามนะครับ ตอนนี้ไทม์ไลน์ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังอยู่ระหว่างพฤษภาถึงมิถุนายนนะครับ ส่วนจะมีการอัปเดตอย่างไรจากทางรัฐบาลสตังค์ก็จะไปตามข่าวให้ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ